แฮงดีใจแล้ว เพิ่นเข้ามาหา ຈັ່ງຊັ້ນຕະກີ້ແຮງບໍ່ມີ ບໍ່ຈັກປັນຍາຊິຫາເຂົ້າ. ທາງເມຍກໍສູ້ ບໍ່ຈັກຫາເງິນ ບໍ່ຈັກຊິຫາເຂົ້າ ຈັກຊິໄປທາງໃດ.
ພໍດີ
ຫຼາຍ. ເພີໆກໍອົດເຂົ້າອົດນ້ຳກິນກັບລູກກັບເມຍ.
ອົດຢູ່ບໍ່ ເຈົ້າເຄີຍອົດ?
ອົດຢູ່ສອງສາມມື້ກໍໄດ້.
ປາ ພາກັນກິນຫຍັງຊະ?
ກິນໜໍ່ໄມ້.
ກິນໜໍ່ໄມ້ ກິນໜໍ່ໄມ້ແທນ.
ໂດຍ. ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ ນອນຫຼັບໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໄດ້ເງິນແສນ ແບນໃຫ້ແກ້ວມີໂທດ ໂທດຢ່າໄປມານ ພານຢ່າໄປບຽດ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ໝັ້ນຍືນ.
ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ມື້ນີ້ກະເດີນທາງມາພີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານສາວດອຍເນາະ ບ້ານທຳພະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍເນາະ ກໍຖືວ່າໄກພໍສົມຄວນຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ກະສູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງມາຮອດຈຸດນີ້ກໍຖືວ່າຫຼາຍຊົ່ວໂມງພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັ້ງແຕ່ອອກເຮືອນອອກບ້ານກະຕັ້ງແຕ່ 8 ໂມງກວ່າໆເນາະ ຊິເຂົ້າ 9 ໂມງຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈົນຮອດບ້ານສາວລອຍເພິ່ນກະຮອດ 11 ໂມງ 12 ໂມງຍັງໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດີເນາະ ມາປຶບກະເປີດຄລິບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກະຢູ່ລະຫວ່າງໜ້າບ້ານເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະທາງສາວນວນກະມາຄັ້ງແລກ ຄັ້ງກ່ອນຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຄືຮອບທີສອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງສາວນວນກະໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າທາງຫຼາຍໆຊ່ອງຫັ້ນນະເນາະ ເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນໄລ່ຫຍັງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືວ່າເຫັນເລີ່ມເຮັດເຮືອນ ຫຼືວ່າແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຈັ່ງໃດລາຍລະອຽດກໍພຸ້ນລະ ເຂົ້າໄປຫາທາງສາວລອຍ ຫຼືວ່າຜົວລາວເນາະ. ອາດຊິຢູ່ເຮືອນພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍຄືລຳໄຮ່ລຳນາກໍອາດຊິແລ້ວແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍໄປໂອ້ໄປລົມໄປຄຸຍກັບເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ລາຍລະອຽດກໍຄືຄຳຕອບຈາກເພິ່ນເລີຍເນາະ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກັນສອງຄົນກັບສາວໄດ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີເນາະ.
ໂດຍ.
ໄກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄກບໍ່?
ຄັ້ງແລກຂ້ອຍມານີ້
ເມື່ອຍ.
<laughs> ຂ້ອຍມາແຕ່ຂ້ອຍຈຳໄດ້ກໍໄດ້ ແຕ່ກີ້ຂ້ອຍມາຫານ້ອງຫຍັງ ນ້ອງ ນ້ອງລອນທີ່ວ່າເປັນນ້ອງຝຣັ່ງຫັ້ນເດ້.
ເຮົາຊິເຂົ້າໄປເສັ້ນນັ້ນ.
ອໍ
ເຮົາຊິລົງໄປເສັ້ນທາງດົງດິງເດ້.
ໂອ້ ຖືວ່າລືມຄາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຕັ້ງແຕ່ສາວໄລເລີ່ມເຮັດຊ່ອງທຳອິດພຸ້ນແຫຼະ.
ຈົນລືມແລ້ວເນາະ.
ຈົນລືມ ຈົນມາມີໂອກາດໄດ້ມາອີກຄັ້ງນີ້ກໍປາດເຕີ
ຖືວ່າບືນສູ້ ເຮັດໄດ້ສູ້ຕໍ່ໄປເນາະ. ໄປ ຈັ່ງໃດຂ້ອຍກໍຂຶ້ນໄປ หาทางสาวลอยก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
โดยพี่น้องเอ้ย ก็คือมาปุ๊บก็แม่นสิขึ้นไปหาเพิ่นเลยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า เวลาบ่ท่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยัง อยู่จุดเก่าจุดเดิมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เนาะโอ้โหขะไดเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือหายไปแล้วขั้นหนึ่งบ่คือว่าเป็นแบบนี้เนาะ เอาขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ
เลยเลย
โอ้ยเฮ็ดหยังเด้เนาะ <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะย่านเด้ย่านฮักเด้เนาะโอ้
โดย
โอ
ไป้เด้อ
เจ้าก็น่าจะหาไม้กลมไม้หยังมาใส่ให้ลูกให้เมียแน่นี่
ใส่แล้ว
ฮะ
ค่ำแล้ว
ค่ำแล้วบ่เอาสบายดี
โดย สบายดีสบายดี
โดย เฮ็ดหยังอะนุ่งเสื้อนุ่งแพร
โดยสบายดีเพิ่นเด้อ
อืม
สวัสดี
เป็นอะไรมานี่คือสีอวบบัดนี้เนาะ ฮะ
ใส่น้ำเลย
บ่ เออใส่น้ำเกลือไอ้ละขนมนี่
โดย ถูกเอาเด้อลูก ถูกเอาเด้อ
เฮ้ย
ถูกอ่ะ
ลูกเอ็ด ลูก
เออ
เอามาเอา
ไปเอาไว้
<laughs>
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
เอา พอเลย พอแล้วบ่
ขอบใจเพิ่นลูก
คือใส่น้ำเกลือเนาะ
โดย
โอ้
ตัวชุบลา
โอ้
บ่าวลาวมา
ใครก็
บ่าวลาว
โอ้ เป็นอะไรหลังจากใส่น้ำเกลือได้มีแห้งขึ้นบ่
โดย
โอ้กินข้าวก็แซ่บ
แซ่
นอนก็หลับ
โดย
เป็นอะไรอันหลังจากที่ว่าหลายคู่หลายคนเข้ามาแหละมีการช่วยเหลือแบบไรแน่
หลาย
หลายอยู่
โดย
อ๋อชีวิตก็ดีขึ้นเนาะ
โดย
เออ คือว่าได้ยินว่าชุมเจ้าอันสิเริ่มเฮ็ดเฮือนแล้วแม่นบ่
โดย
โดย
โอ้ไผได้เฮ็ดให้นี่ ทางหมอลาวบ่
โดย
โดย
เริ่มเฮ็ดอยู่ไสซะนี่
ว่าดินเอง
เอ้าบ่แม่นอยู่นี่บ่
บ่
บ่
โอ้
ดินเขา
ดินเขา
ดินพอโซม
ได้สิไปอันเฮ็ดอยู่ลินเจ้าของบัดนี่
โดย
โดย
โอ้ตอนนี้ได้หยังแล้วซะ
ได้แต่เช้า
ได้แต่เสา
โดย
โอ้ ได้แต่เสาขาดเดือยังซะ สังกะสีเนาะ
โดย
โด
หรือว่าสังกะสีได้ละบ่
บ่
บ่นะ
อ้าว
บ่แม่น
<laughs> คือมาเพิ่มซะนี่
อันนี้จังซี่อ้าย
โอ้เพิ่นซื้อเพิ่มมาบ่
โดยบ่แม่นเพิ่มเอาไว้อยู่นี้
อืม อืม
Chào cái xuống cả hai em đang ăn nó cái tì chào cái nè.
เอ้าแม่ยังคาคอน้องบาดนี่
เอ้าเป็นหยัง
ให้ลูกกินขนมบ่
บ่
บ่ให้กินได้ <laughs> ยันติดคอเนาะ
มันเป็นไออะ
อืมเป็นไอ แล้วกูแล้วคนเข้ามาก็ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นเนาะพัฒนา
โดย
การกินกันอยู่คือว่าแหละ
โดย
ดีไปเรื่อยๆ
เป็นนึกว่าร้ายนะ
อืม
อ่ะ มันจำดิ
ตะกี้เมียเจ้าก็เดืองเดืองเนาะ
โดย
อืมข้าใส่น้ำเกลือแล้วบัดหน้าเราก็มีสีมีวันเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สิ่งนั้น
พานกินหยังซะแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ฮะ
อ่า กินกินไก่นี่
กินไก่
โดย
โอ้ไก่เลี้ยงเองบ่
บ่ไก่อัน ว่าลาวบอกว่าให้ซื้อไก่มาต้มกิน
อืมไก่ลาดเฮานี่
โดย
อืม ใช่คือว่าได้ยินข่าวแตกบึ้นๆอันลูกอันสาวเฮียบ่
โดย
อ้าวเป็นอะไรอะนะ
อ้าวสัมผัสกับบ่าวเวียงอยู่นี้
อา
เมียไปเฮ็ดกินอยู่นั้นแต่ลูกหันเข้าซ่วมหันจักมาถึงปานใด
อืม ไปเลย
โดยบ่ได้ยินซ้ำเพิ่นบอกว่าพ่อเอ้ยข้อยไปอันไปเลี้ยงงัวกับป่าเด้อ
เออ
ป่าหันไปพุ้น
อาๆ
เราบ่ซัดมาพี่ป่าหันเราก็ออกนาเลย
เออก็เลย
ไปกับ ไปกับมาผู้นี้
แตกกระจายพากันไปหาแม่นบ่
โดย
โอ้ได้ไปพ้ออยู่นำแม่เฒ่านั่นนำแม่ป้า
โดย
อืม ตกใจเด้อเนาะ
โดย
<laughs>
นี่แหละไป
เออ
กับเบาจอยนี่แหละไปนำ
อืม
Tại sao lại sai phải số một cặp anh
อื
ไปนั่งกินอยู่พุ่นลูก
ม
thì ở chào cái putih bữa
โทนะ น้องก็ขี้ได้ก็โตซ้ำเนาะ
mau chào cái.
โดย
กินข้าวหยังข้าวอันนี้เฮานี่บ่
โดย
ข้าวหยำบ่
บ่เขาสิทะเลกนี่นะ
โอ้
ข้าวยำก็กิน
อืม ถือว่าเกิดมาในป้อนเลยแม่นบ่
โดย
อืม เพิ่นก็บ่ได้สู่ยึงท้องยึงไส้บ่
บ่
อืม
บ่จะอ้อ
อืม น้ำก็ได้แต่บ่
น้ำยัง
น้ำมันบาดาลได้แล้ว
บ่บ่มี
โอ้ ຍັງໃຊ້ນ້ຳບໍ່ອັນທີ່ວ່າຂຸດເອົາຢູ່.
ໂດຍ. ໃຊ້ນ້ຳຫ້ວຍນ້ຳຮ່ອງແຫຼະ.
ເວລາກິນເດ້ຊະ ຊຸມເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຕົ້ມບໍ່?
ບໍ່ ໂຕ່ງເອົາ.
ໂຕ່ງນ້ຳຝົນ.
ໂດຍ. ຖ້າບໍ່ມີນ້ຳຝົນກໍໄປເອົານ້ຳສ້າງ.
ເອົາມາກິນເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ທາງທີ່ດີຕົ້ມເອົາເນາະ.
ໂດຍ.
ໂຍ ມັນນ້ຳແບບວ່າຝົນຕົກໄດ້ຊ່ວງນີ້ນະ ຈຶ່ງນ້ຳເປື້ອນນ້ຳຜຸຍ.
ໂດຍ.
ເຈາະຈີໄດ້
ຖືວ່າມີຂ່າວດີເຂົ້າມາແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ດີໃຈນຳຊະນະ. ເປັນເຮືອນໄມ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຊິມ້າງເອົາເຮືອນຫຼັງນີ້ບໍ່? ມ້າງບໍ່ເຮືອນຫຼັງນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ມ້າງ.
ໂອ້ ບໍ່ມ້າງ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າດິນນະເປັນດິນຂອງທາງເມຍບໍ່?
ດິນທາງຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ ທາງພໍ່ແມ່.
ເອົ້າ ແລ້ວອັນດິນຕອນນີ້ເດ້ຊະ?
ດິນເຂົາ.
ດິນເຂົາ.
ໂດຍ.
ດິນໃຜດິນເຂົາ?
ດິນພໍ່ເສີມ.
ໂອ້ ເອົາ ວ່າເຮືອນຫຼັງນີ້ວ່າເຮືອນພໍ່ເຮືອນແມ່ເຈົ້າ.
ກໍແມ່ນເຮືອນພໍ່ເຮືອນແມ່ ແຕ່ວ່າຂໍປຸກນຳເຂົາ.
ຊັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ມາ ມາ ຂີ້ດື້ອີກອັນນີ້ນະ.
ນັ່ງນະບໍ່ນີ້ນະ? ບໍ່ວ່າຊິໃຫ້ນັ່ງແຫຼະເນາະອີຫຼ້າ. <laughs> ໃຜປ້ອນເຂົ້າແຕ່ລະມື້ນີ້? ພໍ່. ຫານດິນນຳແຫຼະ ຫານເຫັນແລ້ວເນາະ ຫານ ຫານ ຫານ.
ນະ.
ເອີຍ ຂີ້ໄດ້ອີໂຕເນາະ.
ມາ ມາ ມາ.
ຫານທຸຈາເລີຍຫານ.
ຢາກໄປອີກ ອັນ
ນີ້ກໍອູ່ເພິ່ນ.
ນ້ອຍຢືນຫ້ອງໄວ້ຄືໄນດິ ມັນຊົງເດັກມັນ
ຢ່າ ຢ່າ ຢ່າ.
ປາກວມໄອ້ມາໄດ້ພົນໂຫນນະ.
ອີຫຼ້າບໍ່ໄດ້ມີຫາວບໍ່ລູກ?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ມີ ດີຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໄດ້ຜ້າໃໝ່ເນາະ ອັນນີ້ມີແຕ່ຜ້າໃໝ່ ຜ້າງາມ ອັນນີ້ພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ປາໂຕ
ບ່າວລາວຊື້.
ບໍ່.
ຂອງເອງຫັ້ນບໍ່ມີດອກ. ມີແຕ່ຂອງເຂົາໝົດ. ເຂົ້າກັບບ່າວລາວຊື້ໃຫ້ ຕິບເຂົ້າກັບບ່າວແສງ.
ຖືວ່າມີຫຼາຍຄົນເຂົ້າມາເນາະ.
ໂດຍ ບ່າວວຽງ ແມ່ນບ່າວແສງ ບ່າວວຽງ. ລືມ.
ເອົາ ລູກກໍຄືເອົານອນແບບນັ້ນນະ ຄືບໍ່ປູນອັນຫຍັງໃຫ້ລູກນອນແດ່ເນາະ. ເຈັບກະໂຕແລ້ວອັນນະ ນະ ບໍ່ຢູ່ໃນກົ້ນພໍ່ວ່າບໍ່ປູໃຫ້ລູກນອນ. <laughs> ເອົາເມບແລ້ວບໍ່ຊະບັດນີ້?
ໂດຍ.
ຈັກເດືອນເກາະ?
3 ເດືອນ.
3 ເດືອນເມບແລ້ວ.
เนาะ โดย
ແຕ່
ก็คืออันชุมเจ้าสิเฮ็ดเองบ่เฮือน หรือว่าหาช่างเฮ็ด
ຊ່າງແລ້ວ ເຮັດເອງບໍ່ເປັນເນາະ.
เฮ็ดเองบ่เป็น
ໂດຍ.
อันว่า ตอนนี้ได้ตั้งเสาแล้วบ่ หรือว่าแนวใด
ຍັງ.
โอ้ ยังบ่ได้ตั้ง
ຫາກະຄົນ ລາວຊິມາມື້ນີ້ແຫຼະ ຄົນຍັງຫາເສົານີ້.
โอ้ ຂົนเสาแต่นี่ไปพุ้น
ໂດຍ.
ไกลเติบบ่
ໄກເຕີບ.
โอ้ แต่เฮือนเจ้าไปพุ้นหั้นใด
ໂດຍ.
ไปทางพุ้นน่ะบ่ ไปทางน่ะ
ແມ່ນ.
โอ้ ทางบ้านอันน่ะ น้องเผือกคนรอนพุ้นแม่นบ่ ไปทางนั้นบ่
ບ້ານໃຜ?
บ้านอันน้องเผือกหั้นเด้
ບໍ່ ໃຊ່ນ້ອງເຜືອກ.
อ้าว เจ้ายังบ่ได้จักบ่ โอ้ ช่างว่า เจ้าก็อยู่คนถิ่นนี่หาบ่ฮู้เนาะ
ບໍ່.
คนเผือกคนรอนกะอันนั้นเด้ คือเอิ้นว่าคนออกมาคือฝรั่งอะ
ເອີ ຮູ້ແລ້ວ.
ฮู้แล้ว
ເອີ
ໃຜ
ລູກນະເດ້.
ຄືວ່າພໍ່ລາວບໍ່ຢູ່ດຽວນີ້ນະ ບໍ່ໄປหาเงินน่ะไปเลยว่ะ เมียลาวเว้า
ຊິແມ່ນຕົວະ.
แต่คราวรุ่นเดียวกันมั้งกับเจ้าฮะ
ແມ່ນ.
ผัวลาวนะ
ລຸ້ນດຽວກັນນະ.
ຢ່າເຮັດນ້ອງ
ໄກກັນເດ້ ເອົາໄປວັດ ບ້ານນີ້ ບ້ານພໍ່ສຸນີຫັ້ນເດ້.
ກະພາກອັນ ກະบ้านเจ้าหั้นแหละ บ้านเมียเจ้าเนาะ
ໂດຍ ບໍ່ແມ່ນບ້ານເມຍ.
แม่นบ่
ພີ້ ຢູ່ຕາລາງພີ້.
บ่
ເຂົາຢູ່ບ້ານໃຕ້.
ຢູ່ບໍ່ຕາ ຢູ່ບໍ່ຕາ ເຈົ້ານີ້
ລູກກິນອີ່ຫຼີໄດ໋ລະ ໃຜຊິນອນກິนນະ ເອີຍເນາະ. ຝົນຕົກທຸກມື້ບໍ່ແຖວນີ້ກໍໄດ້?
ບໍ່ນະ.
ເຂົ້າโรงเรียนเด้อ 3-4 ปีแล้วล่ะวะ
5 ປີ.
5 ปีแล้ว เข้าโรงเรียนเด้อ โรงเรียนชุมเจ้าอยู่ทางใดซะ โอ้ เด็กน้อยไปฮ่ำไปเฮียนก็แม่นไปทางนี้เนาะ
ໂດຍ ຕ້ອງໄປສົ່ງ.
ไปส่งไปหยัง
ສະເອຕາມທີ່
เนาะ ผู้ไปเฮ็ดกินนะ ยังถ้วยคาอยู่นะ พี่น้องเอ้ยเนาะ มันคานั้นเป็นมันก็ ຢ້ານແຕ່ລົມນີ້แหละนี่ คืนมาเนาะ ໃຫ້ເຮົາໄດ້ແສງໂຊລາເຊວໄດ້เด้นี่นะ สว่าง
ໂດຍ.
ຫື ຫຍັງກໍ ເອົາຫຍັງเด้นี่
ວ່າຢາກຂີ່ລົດຖີບ.
โอ้ย อยากขี่รถถีบ ເປັນໃດ ເຈົ້າກໍຍັງລະມັດລະວັງຂອງກິນຢູ່ຕິ?
ໂດຍ.
ລະວັງເດ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນພິດເດ້ ເຈົ້າເປັນແມ່ລູກອ່ອນ ກິນສຸ່ມສີ່ສຸ່ມຫ້າ ໂອ້ຍ ອັນຕະລາຍເດ້. ກໍຍັງດີແບບວ່າພິດແລ້ວມັນມີອາການເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກິນພິດກິນຫຍັງມີອາການ. <laughs> ຖ້າວ່າກິນພິດຜູ້ລາງຄົນກໍວ່າ ທັນໄດ້ບອກໄດ້ກ່າວໄດ້ແຂງຊື່ໆໄດ໋. <laughs> ທີແລກອັນຄົນເຂົ້າມາ ທີແລກໃຜສະເຂົ້າມາ?
ທີແລກ ອັນ ສຽງບາງ.
ສຽງບາງ.
ໂດຍ.
ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ໃນບ້ານ.
ໂອ້ ລາວກໍເປັນຢູທູບເບີບໍ່?
ແມ່ນ ເຮົາບໍ່ຮູ້.
ໃນບ້ານ ບ້ານເຈົ້າເອງນີ້?
ໂດຍ.
ໂອ້ ລາວກໍເຂົ້າມາສຳພາດເຈົ້າບໍ່?
ໂດຍ ສອງເທື່ອລາວສຳພາດ.
ໂອ້ ແລ້ວ
ແລ້ວກໍ
ອາດຊິຮູ້ຈັກກັບພວກອັນນີ້ເນາະ ທາງຂ້ອຍເນາະ ທາງບ້ານຂ້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເລີຍຕິດຕໍ່ໄປ
ຕໍ່ໄປແລ້ວກໍຂ້ອຍເອີ້ນບ່າວຜູ້ໄທຊະ.
ໂອ້ ບ່າວຜູ້ໄທ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວເວົ້າແບບຜູ້ໄທບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ແລ້ວກໍລາວມາຊ່ວຍໜຶ້ງເຂົ້າສອບໜຶ່ງ. ແລ້ວກໍຄຽງ ແລ້ວກໍຄຸນີ້.
ໂອ້
ແຕ່ກໍລາວບໍ່ເຫັນມາເລີຍ ເທົ່າຄຸມື້
ລາວບໍ່ມາເລີຍ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າຢູ່ໃກ້ຢູ່ ຍັງບໍ່ມາເນາະ.
ໂດຍ ລາວໄປດຳນານຳເອື້ອຍລາວຢູ່ພຸ້ນລະວະ. ລາວໄປເກັບກູ້ລະເບີດບໍ່ລະວະ. ເກັບກູ້ລະບອກກູ້ລະເບີດນີ້ແຫຼະ.
ອັນໝູອັນນັ້ນ ໝູຊຸມເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່.
ເອົາໝູຜູກຫັ້ນໃດ?
ບໍ່ ບໍ່.
ໂອ້
ໝູເຂົາ.
ອັນນັ້ນເດ້ສະ ໝູໃນຕາລາງຫັ້ນເດ້ສະ?
ໝູເຂົາໝົດ.
ໂອ້ ລາວບໍ່ຂາຍບໍ່ໝູໂຕນ້ອຍ?
ຈັ່ງວ່າ ໄປຖາມເບິ່ງ.
ເຂົາຂາຍໂຕເທົ່າໃດໝູນ້ອຍ?
ຈັກ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຄີຍຊື້.
ເອົາໃຜສະຄ້ຳໃຫ້ອັນນະ ໄມ້ຕອກອັນນະ?
ຄ້ຳເອງ.
ຄ້ຳເອງ.
ໂດຍ.
ຢ້ານລົມຢ້ານຝົນມາເນາະ.
ໂດຍ ຢ້ານມັນລົມ.
ໂອ້ ອັນຕະລາຍເລີຍ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ນອນພໍດີມ່ວນຫົວ ຈັກແມ່ນຫຍັງໄດ້ ມັນລົງບາດດຽວເດ້ ບາດມັນຢ່າລົງເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນບວມເດ້ ເພາະວ່າມັນໜ້າຝົນ. ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນຊ່ອຍກັນໄປ ມັນກໍດີກວ່າເກົ່າ ກວ່າເຮົາຢູ່ອັນແບບບໍ່ມີໃຜມາຫາເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ອັນນີ້ກໍດີໃຈນຳ. ແຮງດີໃຈແລ້ວ ເພິ່ນເຂົ້າມາຫາ. ຊັ້ນຕະກີ້ແຮງບໍ່ມີ ບໍ່ຈັກປັນຍາຊິຫາເຂົ້າ. ທາງເມຍກໍໂຊ ບໍ່ຈັກຊິຫາເງິນ ຈັກຊິຫາເຂົ້າ ຈັກຊິໄປທາງໃດ.
ຜູ້ດຽວບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ແລ້ວເຈົ້າໄປຫາຫຍັງຊະ ແຕ່ຕະກີ້ແຕ່ບໍ່ ແຕ່ພວກໄທຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ມານີ້ ໄປຫາຫຍັງ?
ຫາຂຸດຈິຫຼອກຈິຫຼອນແຫຼະ.
ໄປຂາຍ?
ໂດຍ.
ໄປຂາຍໃສເລີຍ?
ຂາຍຢູ່ເມືອງແຫຼະ ຂາຍແລ້ວມັນບໍ່ພໍຫຼວງພໍຫຼາຍ.
ໂອ້
ໄດ້ 10 ພັນ 20 ພັນ ໝົດເທົ່ານັ້ນ. ພໍໄດ້ຊື້ເຂົ້າໃຫ້ລູກ.
เว้าง่ายๆก็ลูกอยากกินขนมก็ซื้อขนมก็เบิดเนาะ
โดย
อืม
มันบ่พอหลาย
อืม
เพ้อๆก็อดข้าวอดน้ำกินกับลูกกับเมีย
อดอยู่บ่เจ้าเคยอด
อดอยู่2-3มื้อก็ได้อด
ว่าพากันกินหยังซะ
กินหน่อไม้
กินหน่อไม้กินหน่อไม้แทน
โดย
โอ้กระเพาะก็ยังดีอยู่เนาะ
โดย
อืมก็พออยู่ได้บ่สมมุติเรากินแต่หน่อไม้นี่
บ่
ก็พอส่ำนั้น
ร้อนท้องเด้เนาะ
โดย
โดย
อืม
ก็พอส่ำนั้นแหละ
เออ มันบ่มีบ่อันเทียนมันเทียนหยังอยู่แถวนี้น่ะเขาเอิ้นว่ามันอิหยังก็มันเทียนมันหยังหั้นนะ
บ่มีนะ
โดย
บ่มีบ่
มี ก็บ่หลายมันบ่แม่นแต่ผู้เดียวขุดหลายคนขุด
โอ้ พอแล้วก็คนอึดคนหิวหลายนำหมู่บ้านเจ้าก็เนาะ
โดย
เออ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่พออยู่พอกิน
โดย เฮือนก็หลังก็ใหญ่ซื่อๆข้อยว่า
อืม อืม
ในเงินอันข้อยเว้าใส่ว่าอัน บ่หมดกันเนี่ยเพราะว่าเฮือนก็ใหญ่ซื่อๆเขาสิกินบ่มี
อืม โอ้ยาคูดังบ่นี่น่ะ
จักคู่หลัง
โอ้มันเป็นอะไร ดินดอนเขาคือกว้างอยู่
ว่างมันบ่มีเงินซื้อปุ๋ยแหล้ว
อืมบ่มีรถมีหยังจั่งซี้บ่
ดำอยู่ โดย บางเทื่อก็มี
อืม
ผู้มีก็มีผู้บ่มีก็บ่มี
อือๆๆ
ผู้อึดอยากก็มี
อืม
ลูกหลายคนมันไปหั่นไปนี่บางเทื่อเขาก็ซื้อเฮ็ดเฮือนเขาอายหั้นนะ
อืม อืม
เขาอึดก็ยาเพิ่นน่ะนะ
อืม
พอได้อยู่เฮือนนะพอมีเฮือนอยู่แล้วก็ยา ผู้ละคนผู้ละคนอุ้ย อันลูกไปหาอยู่หากินไปทำงานทำงานมีที่ชื่อเขา
อืม
ลูกใหญ่
แล้วเจ้าก็เคยไปขออยู่บ่แบบว่าตามหมู่บอกหมู่บ้านขอข้าวสอกข้าวสารนำตามเรือนเขานี่เคยอยู่บ่
บ่
บ่เคยเนาะ
บ่กล้าไป
อืม
ชูชู
บ่กล้าไปเมียแฮ่งบ่กล้าไปเฮาแฮ่งบ่กล้าไป
ชู
มีแต่เพื่อนอ้ายแล้วหันบ่มีอย่าเลียรอเลย
อืม
พอได้อะ
ขอนำเพิ่นเนาะ
โดย
ได้แต่แทนเพิ่นจั่งซี้บ่
บ่ บางเทื่อเพิ่นก็ให้กินซื่อๆ
โอ้ แต่เราก็กุ้มกินกุ้มอยู่เนาะ
โดยเราก็พอได้อยู่ได้กิน
อืมอืมๆโอ้ลูกเจ้านี่รู้ดีเนาะ
โดย
บ่ให้บ่ร้องเมบตั้งว่าโดนเติบ อืม สำบายเนาะ ยังกินนมแม่คือเก่าแล้ววะ
โดย
อืม
ชูชู
ไก่หลายเนาะ
โดย
ไก่เจ้าแล้ววะ
บ่
โอ้ไก่เขา
ไก่เกือบเลย
อืมไก่เอื้อยพี่น้อง
โดย
อืมทางเพิ่นก็มาทุกมื้อบ่ทางบ่าวลาวเพิ่นก็ได้
บ่ได้มานะ
อืมบางมื้อ
โดย
อืม
บางเทื่อก็เมื่อวานนี้ก็ฝนตกเราบ่ได้มา
อืมมันเมืองเนาะ
โดย
โดย
เออ คันรถจักรอันรถน้อยเขาก็ยังสิบ่ไหวเลย
โดย
รถใหญ่ก็เต็กได้มีขุมมีบ่อ อุ้ยทางขี้ร้ายแฮง
บางเทื่อก็ ມື້ໜຶ່ງ ບາງເທື່ອກໍຕອນແລງ ລາວມາຕອນແລງ.
ຖ້າໄປຕະຫຼາດກໍຄືຊິໄປຕະຫຼາດນີ້ເນາະເຈົ້າ ເມືອງຊົນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຍ່າງໄປໄກເຕີບເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ບໍ່ 4-5 ກິໂລ?
ປານນັ້ນແຫຼະ.
ມີເຫັດມີຫຍັງກໍໄປຂາຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ. ຂາຍກໍແຕ່ວ່າໄປແພງອີກ.
ບໍ່ແພງ.
ໂດຍ.
ຂາຍຖືກໆບໍ່?
ໂດຍ 5000.
ໂອ້ ເນາະ ຄືວ່າເຫັດປວກອອກໄດ້ຊ່ວງນີ້ກະບໍ່ໄດ້ໄປຫາເລາະເບິ່ງບໍ່?
ເລາະຢູ່. ເລາະກໍເຂົາຊື້ກໍບໍ່ແພງອີກ. ບາງເທື່ອເຂົາ 10,000 20,000 ໝົດເທົ່ານັ້ນ. ໝົດເຫັດກໍໝົດຄືກັນ ເງິນກໍໄດ້.
ເອີ ກໍແມ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ເນາະ.
ມັນແບບວ່າຈັກຊິຫາຫຍັງ ຄືເວົ້າໄດ້ແຕ່ລະມື້ ໄກໃນເມືອງຊິແຮ່ງກະເຕັກໄດ້ລຳບາກ. ເຮົາມີຂອງຄ້າຂອງຂາຍກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຍາກແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ມື້ນີ້ກໍມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ແວະມາຢ້ຽມມາຢາມເນາະ ເພາະວ່າທາງສາວນວນກໍມາອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ ຄັ້ງທີສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດໄດ້ຍິນຂ່າວດີຈາກເພິ່ນແລ້ວເນາະ ກໍຄືກຳລັງເຮັດເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ໄດ້ແຕ່ເສົາເນາະ ອຸປະກອນຕ່າງໆຍັງຂາດເຫຼືອຫຼາຍຢ່າງຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກັບປ້າເດີສະເດີ. ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ ນອນຫຼັບໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໄດ້ເງິນແສນ ແບນໃຫ້ແກ້ວມີໂທດ ໂທດຢ່າໄປມານ ພານຢ່າໄປບຽດ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນເດີ.
ສາທຸເນາະ. ໂອ້ຍ ສະອອນຄຳເວົ້າເຈົ້າເນາະ ໄຫຼຈາກໆ. <laughs> ເອົາເນາະ ພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າທາງເຮົາກໍແວະມາຢ້ຽມມາຢາມທາງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ກໍຄືເວົ້າຜົວເມຍລູກນ້ອຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກິນຫາຢາກກໍຊິລຳບາກ ຫາເຄາະຫາຂາຍກໍຍາກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ຍິນຂ່າວດີ ເພິ່ນວ່າຊິໄດ້ເຮືອນໃໝ່ແລ້ວ ກໍດີໃຈນຳເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ເນາະ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກ ຜິດພາດປະການໃດ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ FC ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ ແລ້ວກໍກົດຕິດຕາມໃຫ້ທາງສາວນວນນີ້ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍມີກຳລັງໃຈສູ້ຕໍ່ເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້ລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.